สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษา กาฬสินธุ์นะครับสำหรับวันนี้นะครับก็จะมีทางท่านผู้อำนวยการและท่านรองทั้งสี่ท่านนะครับจะมาต้อนรับนะครับ ในส่วนเป็นอย่างสูงนะครับ ที่ให้เกียรติมาศึกษาดูงานโรงเรียนของเรานะครับ ในวันนี้นะครับก็จะมีท่านผู้อำนวยการยอดเพชรงามคงนะครับ ก็ท่านรองทั้งสี่ท่าน แล้วก็รวมไปถึงคุณครูและบุคลากร
เรียนท่านปริญญาจุฑาสงฆ์นะครับท่านผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษา จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ ท่านรองธีรพัฒน์วงศ์สว่างนะครับนะ ท่านรองธิติวัฒน์ พิไลวงศ์นะครับนะ ท่านรองแล้วก็บุคลากรนะครับนะของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาทุกท่านนะครับนะ ก็ในส่วน ผู้ช่วย ในส่วนของฝ่ายบริหารเราก็ยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับนะแล้วก็ในส่วนของโรงเรียนวิทยาศาสตร์ จุฬาภรณราชวิทยาลัยเพชรบุรีนั้นนะเป็นโรงเรียน เรียกว่า เราจัดการศึกษาสอบ มันก็มีบางส่วนนะครับที่สอบแล้วเนี่ยเด็กเราเนี่ยมีผลคะแนนสูงเรื่องต่างนะ อันนั้นก็เป็นเป้าหมายหนึ่งแต่ว่าเป้าหมายสำคัญจริงๆคือจะทำยังไงเนี่ยให้ เด็กกลุ่มนี้นะครับนะ ที่เราแยกกัน12จุฬาภรณ์เนี่ยนะ ให้ทั้ง10ให้เด็กที่จบจากที่เราไปในภายใน10-20 ปีเนี่ยนะจบ
เพื่อกระจายโอกาสให้กับนักเรียนผู้มีความสามารถพิเศษด้านคณิตศาสตร์ให้มากขึ้น ต่อมาเมื่อวันที่ 3 กรกฎาคม พุทธศักราช 2561 จึงได้รับพระราชทานพระอนุญาตให้ขนานนามใหม่ว่า โรงเรียนวิทยาศาสตร์จุฬาภรณราชวิทยาลัย และในมหาวิทยาลัยวิจัยที่ดีที่สุด 100 ลำดับแรกของโลกอีกด้วย
ท่านครับขออนุญาตแนะนำครับท่านผู้อำนวยการนะครับ ท่านวินยูอุตระครับท่านผู้อำนวยการวิเทศติดตามและประเมินผลครับอาจารย์ ษา นะครับ ท่านเพ็ญพิมลสิริกุลครับ ท่านผู้อำนวยการ กลุ่มนโยบายและแผนนะครับ ท่านนาตยามณีโชติครับท่านผู้อำนวยการกลุ่มบริหารงานการเงินและสินทรัพย์ นะครับกลุ่มพัฒนาครูและบุคลากรทางการศึกษา นะครับและในโอกาส
ก็เรียนท่านผู้ในการยอดเพชรครับงามคงที่เคารพครับท่านรองทั้งสี่ท่านครับ ท่านมีทรัพยากรที่มีคุณค่าอย่างยิ่งไฟแรง สุดยอดมากนะครับ ผมเคยได้ไปร่วมประชุมกับ จุฬาภรณ์อยู่ 2-3 ครั้ง ในประเด็นที่ว่าเราตั้งใหม่ จุฬาภรณ์ โรงเรียนวิทยาศาสตร์จุฬาภรณ์กาฬสินธุ์ตั้ง เราก็ได้ไปร่วมประชุมหลายครั้ง ที่ศึกษาไปด้วย ยกตัวอย่างเช่นผอ.พิสิตะโอ้นี่ จบ physical ผมก็จบ physical เหมือนกันเรียกว่าใครอยากไปอยู่ ใครอยากไปย้ายไปอยู่จุฬาภรณ์ วิทยาศาสตร์จุฬาภรณ์กาฬสินธุ์ก็ไปศึกษาดูงานด้วยกันกับผม ก็กับนำเรียนท่านผู้ในการยอดเพชรและทีมงานว่า ทำไมเราต้องมาดูงานที่นี่ ทำไมไม่ไปดูที่สำนักงานเขต หรือโรงเรียนในสังกัดที่ดำเนินการหรืออะไรต่างๆเหล่านี้ เขตพื้นที่การศึกษาเราดูมาบ่อย หรือดูเกือบทุกปี แต่สิ่งที่เราต้องการอยากจะเห็นคือ การ รูปแบบการบริหารจัดการโรงเรียนที่มีคุณภาพสูงที่แตกต่างจาก 10,000 กว่าโรงเรียนในสพท.เรา ซึ่ง 12 โรงที่เป็นหลักมาแล้วเนี่ยแล้วรวมถึง 6 โรงเรียนใหม่ อันนี้คือประเด็นสำคัญว่าทำไมผมถึงให้ทีมงานว่าเลือกที่จะมาดูงานของจุฬาภรณ์ master plan เรียบร้อยว่าจุดนี้ต้องลงตรงนี้ จุดนี้ต้องลงตรงนี้ตรงนี้ต้องลงอาคารเรียนตรงนี้ต้องลงบ้านพัก สิ่งที่ต้องตามมาคือผอ.แผนพรพิมลซึ่งเขาจะต้องเชื่อมโยงกับ สำนักแผน ที่ต้องได้งบประมาณมาเท่าไหร่อย่างไร จนมาถึงพิติ ผอ.กลุ่ม บริหารการเงินและสินทรัพย์ ต้องทำอย่างไรที่จะต้องดำเนินการ
สำนักงานเขตเนี่ยนะอาจจะเป็นข้อมูลเบื้องต้นนะครับนะที่เราจะลงไปช่วยกันนะโดยส่วนตัวผมเองนั้นผมเป็นพี่เลี้ยงของโรงเรียนวิทยาศาสตร์ จุฬาภรณ์สุพรรณนะครับนะก็ มี 12 โรงแต่เราก็กระจายกันลงไปเป็นพี่เลี้ยงนะครับนะทีนี้ ไปในหลายๆนะแล้วก็มีผู้ใหญ่ที่เป็นที่ปรึกษานะครับนะโดยหลักๆก็จะเป็นท่าน คุณหญิงสุมนทานะครับนะแล้วก็ท่านกฤษณพงศ์นะครับนะที่ ที่ลงมาช่วยดูแลเป็นประธานบอร์ดให้เรานะครับนะทีนี้ผมต้องบอก ในนี้มีท่านผู้อำนวยการโรงเรียนประจำจังหวัดอยู่ด้วยนะครับนะต้องบอกว่าโรงเรียน วิทยาศาสตร์เราเนี่ยนะครับนะไม่มีเป้าหมายว่าแข่งขันหรืออะไรต่างๆนะเป็นความร่วมมือทางการจัดการศึกษานะอย่างของที่เพชรบุรีเองเนี่ยนะครับนะถ้า เอาเทียบนักเรียนเก่งๆนั่นๆเลยนะบางทีก็สู้ผมมาไม่ได้นะครับนะแต่หลักของเราก็คือเราพัฒนาเด็กในกลุ่มเดียวกันเนี่ยนะให้ออกไปเป็นนักวิจัยมากที่สุดนะครับนะแต่ว่าไม่ใช่เด็กอย่างเดียวนะเราก็พัฒนาครูด้วยทั้งแหละเพราะว่าครูของที่เนี่ยนะครับนะอยู่ที่นี่ระยะหนึ่งเนี่ยนะครับ รู้ระบบของจุฬาภรณ์ทั้งหมดรู้หลักสูตรรู้วิธีการเรียนการสอนอะไรทั้งหมดนะ ส่วนหนึ่งก็ไปอยู่ประจำจังหวัดนะแต่อันนี้เราไม่ได้ปิดกั้นเพราะว่าเราถือว่าเป็นความร่วมมือทางการศึกษานะโรงเรียนวิทยาศาสตร์ภูมิภาคนะทีนี้พอเป็นโรงเรียนวิทยาศาสตร์ภูมิภาคเนี่ย มันก็จะมีเงื่อนไขอะไรต่างๆเข้ามาเยอะอยู่นะครับนะแต่ว่าเป้าหมายจริงๆคือ เด็กที่จบการศึกษาไม่ใช่เป้าหมายที่แท้จริงแต่ว่าเป้าหมายที่แท้จริงคือ 10-20 ปีหลังจากเด็กจบการศึกษาไปแล้วเนี่ยออกมาทำงานเป็น นักวิจัยได้มากน้อยแค่ไหนนะอันนี้นะจะเป็นเป้าหมายสำคัญนะครับนะ ตอนนั้นเป็นปี 53 นะครับแล้วก็พอมาปี แต่ทุกสิ่งทุกอย่างนี้เกิดขึ้นจากการทำงานของกลุ่มนะครับนะในตอนนั้นเราก็ได้ก่อนปี 53 เนี่ยนะ ตอนนั้นทางผู้ใหญ่แล้วก็ทีมผู้บริหารเนี่ยนะก็มีการ จัดทำแผนแล้วก็ไปเสนอกับครม.ขึ้นมานะครับนะก็ได้ งบประมาณเป็น 84,000 นะครับนะต่อปีครับ ต่อคนของนักเรียนนะครับนะ ตอนนี้ไปทำร่วมกันทั้งหมดฉะนั้นจะบริหารโดยกลุ่ม สิ่งที่คุณครู ต้องเตรียม
เชิญคำถามสุดท้าย
เดี๋ยวถามเห็น แสดงว่าเด็กอยู่นี่นี่สอบมาตรฐานภาษาอังกฤษของที่เราซื้อจากเคมบริดจ์เนาะ
ครับครับ
ที่เป็น certificate ที่เป็นมาตรฐาน
ครับ
สอบ 100% ไหมในนี้เด็ก
ในเงื่อนไขการจบหลักสูตรระบุไว้ชัดเจนว่าเด็กต้องได้
ต้องสอบ
B2 ครับนะ
เท่าไหร่ B2
ครับ B2
โอ้โห B2 B2 เดี๋ยวหลักสูตรคือม.6
แต่ ครับทั้งม.6 ทั้งม.3 นะ
ม.3 ก็ B2 อ่ะ
ครับ
จริงๆมาตรฐานเสียก็คือ B1 B2 เพราะฉะนั้นห้องพิเศษโรงเรียนวัดสพทปกติก็ B2 นะ B1 กับ B2 ข้อสอบนี้เป็นข้อสอบของสพทซื้อให้